Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้มารีวิวเครื่องมือให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ผมซื้อมาเอาไว้ประจำรถยนต์เอามาใช้กับรถยนต์ แล้วก็เอาไว้ซ่อมบำรุงตามบ้านได้ด้วยนะครับ เป็นชุดเครื่องมือที่เอาไว้ซ่อมงานประมาณกลางๆ เบาไปหากลาง เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือว่าซ่อมบำรุงอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งยี่ห้อที่ผมเลือกซื้อมาใช้งานจะเป็นยี่ห้อ KINGTONY นะครับ ยี่ห้อนี้ KINGTONY นะ ทำไมผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้ ราคาแล้วก็คุณภาพงานนี่ก็พอใช้ได้ ไม่แพงจนเกินไป แล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับ เป็นงานเครื่องมือของประเทศไต้หวัน เป็นงานไต้หวันนะครับ เกรดก็จะอยู่ประมาณกลางๆ งานเรียบร้อยดี พอใช้ได้นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้บ่อยๆ เครื่องมือที่ใช้เล็กๆน้อยๆ งานกลางๆ งานไม่หนักมากนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับผู้ชมที่กำลังสนใจเครื่องมือยี่ห้อนี้อยู่นะครับ แล้วก็อยากซื้อมาใช้งานก็เอาไว้ดูเป็นแนวทาง ไขควงนะครับ ซื้อมา 3 ตัวนะ เพื่อไม่ เยอะแยะเกินไปนะครับ ไขควงก็จะเป็นไขควงฟิลิป ไขควงสีแฉกนี่แหละ เลือกใช้ตัว เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 นะ ที่ใช้กันทั่วไป ปลายแหลมแล้วก็ปลายทั่วไปนะ เบอร์ PH1 แล้วก็ PH2 ความยาวก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็ไขควงปากแบนตัวนี้เลือกเป็นตัวขนาด 6.5 มิล ความยาวก็แล้วแต่เราอาจจะ 150 นะ 150 มิล อาจจะมา 15 เซนอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เรา ราคานะครับจะอยู่ที่100แล้วก็ 80 90 ไม่แพงจนเกินไป ด้ามละ100กว่าบาท100ต้นๆ ตัวนี้น่าจะประมาณ 80 90 นะ KINGTONY นะ เป็นยี่ห้อ KINGTONY นี่เลย ดูงานนะครับ งานก็ไม่ขี้เหร่นะ งานใช้ได้เลยนะ เป็นแม่เหล็กไหม โดดน็อตได้ด้วยนะครับ เนี่ย บอกแล้วคุณภาพใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้งานไต้หวัน ดูเทียบกับงาน นี่ อันนี้ของ V5 อันนี้เป็นงานของเยอรมัน อันนี้งานเยอรมัน ดูเกรดเนื้องาน ไต้หวันก็พอใช้ได้นะครับ พอราคา อันนี้สำหรับไขควง จุดไขควง 3 ตัวนี้ ต่อไปก็พวกคีมนะครับ คีมต่างๆ คีมตัด คีมหนีบ คีมปากจิ้งจก อันนี้ผมใช้อยู่ 3 ตัว เบอร์ก็ตามนี้ ใช้ ตัวไม่ใหญ่นะเอาตัวขนาดพอมือเนี่ยครับนะ เป็นเกรด CRV นะครับเนี่ย KINGTONY ดูเนื้องานนะดูไม่ขี้เหร่เลยนะครับเนี่ยพอใช้ได้เลย ไม่ถูกไม่แพงนะครับ นี่คีมหนีบนะ ก็ไว้หนีบต่างๆนะครับใหญ่ขึ้นมา คีมปากจิ้งจก ดูเนื้องาน แล้วก็มีคีมตัดแบบ คิงโทนี่ พวกนี้ตัวละ100กว่าบาทนะครับเนี่ย เบอร์ก็ตามนี้นะเผื่อใครสนใจนะครับเนี่ย อันนี้เป็นดูตัวอย่างดูเป็นแนวทางได้ อันนี้สนับคีม3ตัวนะครับ แล้วก็จะมีคีมล็อกนะครับตัวขนาด10นิ้วอันนี้ก็ไว้ช่วยจับช่วย หนีบอะไรต่างๆได้ ผมเลือกใช้10นิ้วนะครับไม่ใหญ่จนเกินไป ดูงานเขา งานก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ให้ดูชิ้นงานนะ ใช้ได้เลย คีมล็อก10นิ้วก็เนี่ยนะครับข้อมูลเขาก็มีลักษณะการจับแล้วก็ลักษณะการใช้งานก็มีบอก เป็นอินไต้หวันผู้ผลิตเป็นไต้หวันนะครับ KINGTONY แล้วก็มาประแจเลื่อนนะครับประแจเลื่อนผมใช้12นิ้วเพื่อจะให้ใหญ่ขึ้นหน่อย ขนาด300มิลลิเมตรนะครับ KINGTONY เบอร์นี้นะ612 12นิ้ว ก็คือเวลานะเวลาอ้าออกนะครับก็คือสูงสุดได้35มิล ความยาวรวมด้ามนี่ก็อยู่ที่300มิลลิเมตรนะครับ made in ไต้หวัน นะครับเนื้องานพวก KINGTONY ก็เป็นเกรด นะ chrome เป็น chrome vanadium นะครับเนี่ย chrome vanadium นะ จะมันเวางามนะครับมีระดับขีดบอกด้วยว่าออกมากี่เส้นกี่มิลนะครับเนี่ย สูงสุดอยู่ที่35มิลหรือ3เซนกว่า นี่เองนะเนี่ยมีบอกนะ 3.5 เซนติเมตร35มิลลิเมตร เวลาทางสุดนะครับ เดี๋ยวก็ช่วยจับนะเวลาหมุนตามนะครับเวลาเรายึด น็อตยึดอะไรหมุนตามแล้วอันนี้ก็ช่วยจับแล้วก็ฟรีขนาดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับเอาไว้ติดรถยนต์เอาไว้ ซ่อมที่อะไรที่บ้านอะไรอย่างนี้ ลืมบอกนะครับ คีมล็อกเนาะคีมล็อกนี้ผมซื้อมา369 บาท บอกราคาเลยนะครับ ส่วนประแจเลื่อนตัวนี้นะครับซื้อมาอยู่ที่505 บาท ตัวนี้อันนี้360 กว่าบาทอันนี้500 กว่าบาทนะ500ต้นๆนะครับเนี่ย ส่วนตัวนี้ยังนะครับไว้ก่อน ส่วนหกเหลี่ยมนี้นะครับ ประแจหกเหลี่ยมนี้ ซื้ออยู่ที่485 บาท ดูเนื้องานก่อน ดูเนื้องาน KINGTONY อันนี้ไม่สามารถอ้าออกนะครับตายตัวอย่างนี้นะอันนี้ก็ไว้ห้อยได้นะ เอาไว้ห้อยตรงแผงเครื่องมือได้นี่อย่างนี้ KINGTONY เบอร์นี้นะครับ20109 MR เบอร์ L นะเป็นประแจ L นะครับหกเหลี่ยม L ตัวนี้ก็จะทำให้หัวแบบนี้นะก็จะทำให้ขันน็อตที่แคบได้นะครับ รถบางคันก็อาจจะไม่ได้ใช้นะหกเหลี่ยม แต่งานในบ้านก็อาจจะได้ใช้อะไรอย่างนี้ก็ซื้อมาไว้ก่อนนะครับซึ่งเป็นชุดปกติชุดสำคัญอยู่แล้วนะชุดเครื่องมือที่ไว้ต้องมีนะครับ แล้วก็ตัว Star L นะครับเรียกว่า Torx เนาะ ก็เบอร์ตั้งแต่ที่ 10จนถึงที่50 9 ชิ้นเหมือนกัน ตัวนี้ดูเนื้องานนี่สวยนะครับแข็งแรง อันนี้ผมก็เคยใช้ตัว50ไปแล้วนะตัว T30 ก็เคยใช้แล้ว ถือว่าเนื้องานดีนะครับนะ เบอร์นี้นะตัว เบอร์เครื่องมือเขา20419 PR King Tony T10 ถึง T50 ก็เหมาะเลย ประแจดาวตัวนี้ซื้อมา495 บาทนะครับชุดตัวนี้ หกเหลี่ยมกับอันนี้กับตัวดาวนี่ก็พอๆกันนะ485กับ495ต่างกันที่10 บาท ตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้เป็นตัวประแจปอนนะครับประแจทอร์กนั่นเอง แรงบิดนะครับผมเลือกใช้อยู่ที่5 ถึง 25 นิวตันเมตรไม่เอาใหญ่มากเอาไว้สำหรับงานที่ต้องการขันน็อตที่ต้องการแรงบิดเฉพาะนะครับเพราะบางจุดเขาต้องการกำหนดแรงบิดให้ได้ไม่งั้นก็จะมีการหลวมหรือแน่นเกินไปอะไรนั่นเอง2 หุนนะครับเนี่ยนะขนาด2 หุน แล้วก็ใช้ตัวแปลงนะนี่เป็น กระบอกของเขานะที่กระบอกนี่ผมซื้อมาต่างหากนะครับตัวหัวแปลงนะ หัวแปลงตัวนี้ผมซื้อมาต่างหากเดี๋ยวให้ดูตัว ก็มีเอกสารข้างในนะใบเซอร์หรืออะไรใบรับประกันก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ นะประมาณนี้นะครับ ก็ปรับได้อยู่ที่เห็นไหม5นะครับ5 ถึง 25 นิวตันเมตรนะก็ขนาดกำลังพอดีนะ ก็แก๊กนี่แหละนะครับ ตัวนี้เป็น2 หุนนะก็ปรับผมใช้ตัวอะแดปเตอร์มาเป็นตัว3 หุนนะ 3/4 นะครับใส่กับลูกบล็อกอะไร3 หุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัว4 หุนนะ 1/2 นิ้วนะ ตัวแปลงซื้อมาเพิ่มนะครับเพื่อว่าใช้กับลูกบล็อกที่แตกต่างกันขนาดแตกต่างกัน นะเพราะดั้งเดิมเข้ามาเป็น2 หุนเนาะ 1/4 นี่ ดูงานนะงานก็โอเคเลยนะครับ การดูเรียบร้อยแข็งแรง ถือว่าน่าใช้นะครับ เจปอนนี่ก็ เอาไว้ ขันน็อตตรงส่วนที่สำคัญต้องการแรงบิดที่เที่ยงตรงนะ อันนี้ผมใส่กับลูกบล็อกนะ เพราะชุดประแจบล็อกผมก็แก๊กนั่นแหละลูกบล็อกผมก็ซื้อมาแล้วนะเดี๋ยวนี้เราไปก่อน เนี่ยตัวนี้นะครับก็ KINGTONY เหมือนกัน ตัวนี้ก็เลือกชุดไม่ใหญ่ ใหญ่สุดอยู่ที่เบอร์24นะครับ เป็นเบอร์22 มิลเป็นตัวเลือกเป็นแบบ12 เหลี่ยมด้วยเพื่อการ ขันน็อตที่ได้องศาที่ เล็กๆขยับเล็กๆก็ได้แล้วอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานหนักก็เอาเลยเอา12เหลี่ยมนี่เนี่ย เพื่องานที่คล่องตัวนะ นี่ก็เป็นด้ามก็แก๊กนะ ตัวนี้เป็นขนาด3 หุนนะครับนะ 3/4 นิ้ว แต่ตัวนี้ไม่มีการถอดไม่มีตัวกดไวนะไม่เหมือนตัว torque ตัวนี้ torque ตัวนี้จะมีด้ามกดไวนะ เรากดตรงนี้ก็หลุดเลยนะครับ เนี่ย ถอดเข้าถอดออกง่ายกดตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีที่กด ดึงออกเอา ใช้แต่กดเอา เวลาออกจริงต้องกดอย่างนี้มันก็ออกยากเราต้องดึงเอาต้องอาศัยดึงเอานะครับ ก็ให้ชุดมาอย่างนี้ชุดตัวนี้ ชุดบล็อกนี้นะครับเป็น3หุนนะเบอร์ 3023 MR 12 เหลี่ยมราคาอยู่ที่ 1,850 บาทที่ผมซื้อมานะครับสั่งซื้อออนไลน์มา ไล่ตั้งแต่เบอร์ 6 มิลลิเมตรจนถึงเบอร์ 22 มีทุกเบอร์นะครับ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ยกเว้น 18 ไม่มีมา 17 แล้วก็ข้ามไป 19 20 21 22 เลยเบอร์ 18 ไม่มี ก็มีพวกตัวงอนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่อ ตัวต่อสั้นยาวก็ว่ากันไป ด้ามยาว ด้ามต้องการแรงขันเยอะก็ตัวนี้ ด้ามต่อ ตัวนี้ก็ต่อเป็นแบบ R แบบจับอย่างนี้ได้ครับต้องต่องานแบบอย่างนี้ จับต่ออย่างนี้ได้ เป็นตัว T นั่นแหละ เป็นเครื่องมือที่จำเป็นต้องมีนะครับอันนี้คือลูกบล็อกนี้ต้องมีเพื่องานที่คล่องตัวเป็นก็แก๊กก็แก๊กนะครับ เวลานั้นเราก็ไปซื้อพวกท็อกไฟฟ้าก็ได้ตัวปืน ตัวเนี่ยไฟฟ้านะ มาใช้อันนี้ลูกบล็อกก็ซื้อไว้ไม่ต้องเอาขนาดใหญ่ ตัวนี้ก็มีแล้ว ที่ผมเอาแค่เบอร์ 22 นี่เพราะว่ามีชุดนี้แล้วนะครับชุดใหญ่นี่เลย นี่ตับกี่ลูกที่ ขยับไปหน่อยตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นประแจปากตายนะครับชุดใหญ่เลยนะของ KINGTONY นะครับเลือกใช้ตัวนี้เลยมา เป็น 26 ตัวนะครับ มุมกล้องอาจจะเห็นไม่หมดนะ เป็นประแจปากตาย 26 ตัวนะครับเป็นรุ่นเนี่ยนะ 1226 MR เป็นหน่วยมิลนะครับไม่ใช่หน่วยหุนไล่ตั้งแต่เบอร์ 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะครับตัวนี้มี 18 นะ ลูกบล็อกผมไม่มีนะครับเมื่อกี้18นะอันนี้มี18นะครับ ก็เป็นงานนะเป็นงาน chrome vanadium เหมือนเดิมนะครับ KINGTONY งานดูแข็งแรงเลยนะ chrome vanadium ได้อีกด้ามเป็นแหวนนะแหวน12เหลี่ยม แล้วก็ตัวนี้เป็นปากตาย ก็เคยใช้บ้างแล้วก็ดูงานดีนะงานมาตรฐาน ก็เนาะราคาเกรดไม่ถูกไม่แพงเกินไปนะครับงานไต้หวันก็ถือว่าใช้ได้ ไล่มาจนนะครับ18ก็มี19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31ไม่มี31ไม่มีมีถึง32นะครับ30แล้วก็32เลย6มิลถึง32มิลนะครับ เบอร์ประแจ อันนี้ครบเลยชุดนี้ครบเลยนะประแจตัวนี้ ถึง32มิลเลยนะครับ ดูเกรดก็ chrome vanadium ก็เอาแค่นี้นะพองานไม่หนักมากนะครับ32ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะเนี่ย แต่คงคิดว่าคงไม่ได้ใช้นะครับขนาดนี้แล้วนะ น่าจะช่างสำหรับช่างซะมากกว่าตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ถือว่าซื้อไว้ติดรถก็ดีนะซื้อไว้ประจำบ้านเผื่อได้ ซ่อมแซมอะไรบางอย่างส่วนมากจะใช้พวกหลักสิบมากกว่าอย่างนี้ อันนี้ก็ King Tony นะครับ รวมเบ็ดเสร็จก็ที่ รีวิวไว้เมื่อกี้ก็น่าจะ หมื่นนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณหมื่น ทั้งหมดนี้นะ10,000 บาท เลยนิดๆนะ นี่ครับก็เอาไปกองไว้ในรถไว้ที่ตรงเก็บอะไรเก็บเครื่องมือรถนะเวลาจะเป็นเอาไว้สำหรับพ่อบ้านนะ ไว้ซ่อมงานบ้านเอาไว้ติดรถ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมของรถยนต์หรือว่ามีอะไรหลวมๆของรถยนต์ก็เอาไว้ซ่อมแซมได้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องเป็นสำหรับช่างมากนะครับ เครื่องมือที่จะเป็นเอาไว้ติดรถนั่นเอง ก็อันนี้ก็มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเผื่อท่านก็จะสนใจนะยี่ห้อนี้เครื่องมือยี่ห้อนี้น่าใช้ไหมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้รีวิวการใช้งานอะไรว่าแข็งแรงจริงไหมอะไรอย่างนี้แต่ผมดูงานแล้วก็ถือว่าเชื่อได้ระดับหนึ่งก็ดูสมราคาไม่แพงไม่ถูกเกินไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ